ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับตะลุยทุ่งกับลุงอัดนะครับผมพันจ่าอากาศเอกชัญญาพัฒน์สำราญใจนะครับกับคู่หูมหัศจรรย์สารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนแล้วก็เวอร์แพนไคโตซานนะครับของบริษัท เวิลด์คลาสอินโนเวชั่นนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่นี่ครับสวนลำไยแห่งนี้จะเป็นของใครที่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของกันเลยครับตรงนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
ผมอเนกสามัญครับ
คุณพี่อเนกสามัญ
ครับ
นะครับคุณพี่เป็นเจ้าของสวนนี้หรือเปล่า
เป็นพ่อ
เป็นพ่อของเจ้าของสวน
เป็นพ่อของเจ้าของสวน
อ๋อ
นะ
แล้วตัวเจ้าของสวนเนี่ยวันนี้เป็นไง
วันนี้อยู่แต่อยู่สวนอีกสวนหนึ่ง
อยู่อีกสวนหนึ่งคุณพี่อเนกคือเป็นคนที่ไม่ได้ทำสวนแห่งนี้
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
แนะนำ
มาตลอด
มาตลอดแล้วก็มาแนะนำมาใช้ตัวคู่หูของเราตัวนี้
อ๋อมาแนะนำลูกชายใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
ใช่
อ๋อ
มาแนะนำ
มาแนะนำให้ใช้เมื่อไหร่ยังไงครับ
ให้ใช้ตั้งเมื่อต้นปีที่แล้ว
ต้นปีที่แล้ว
เพราะว่ามาเริ่มตั้งแต่ทำใบก่อนเพราะว่าสวนเนี้ยมันเป็นใบแก้วทั้งหมดเลย
ก่อนหน้าที่จะมาใช้คู่หูมหัศจรรย์
ก่อนที่จะใช้ตัวนี้
สวนนี้เป็นใบแก้วทั้งหมด
หาเกือบทั้งหมด
เกือบทั้งหมดเลยใบแก้วนี่คือลักษณะเป็นไงครับ
เป็นจะสีเหลือง
ใบเนี่ยจะสีเหลือง
สีออกเหลือง
ออกเหลืองเลย
เหลืองเลย
ไม่ได้เขียวมันอย่างนี้ไม่ใช่เลย
ไม่เขียว ไม่เขียวอย่างนี้
คือคนละเรื่องอันนี้เลย
เพราะ คนละเรื่องกันเลยที่ว่า
ครับ
จะทำสารทำไม่ได้
อ๋อจะทำถังก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เพราะว่ามันเหลืองเหลืองทั้งต้น
ครับ
ใบ
เห็นพี่อเนกบอกว่าพี่อเนกมาแนะนำให้ลูกชายได้ใช้กับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ นานร่วมปีแล้วเขาก็ยังไม่ใช้
เขาไม่ใช่เขาไม่เชื่อ
ครับ คือพี่อเนกมาแนะนำให้เขาใช้ตั้งก่อนหน้าที่จะใช้อ่ะก่อนหน้าปีที่แล้วอีกอ่ะ
เป็นปียังไงก็ไม่ใช้
ยังไงก็ไม่ใช้ยังไงก็ไม่ใช้
แล้วเอามาให้คู่หนึ่งตัวนี้สองตัวนี้สองก็ตั้งอยู่อย่างนั้นเนี่ย
เนี่ย ตั้งอยู่มันตั้งยังไงอยู่เป็นปีเลยอ่ะ
อยู่ แบบว่าแปลงที่บ้านเนี่ยเขาลงมติกันแล้วว่าจะเว้น
จะเว้นคือ
จะ ใบมันเป็นใบแก้ว
ใบมันเป็นใบแก้วก็คือจะไม่ทำแล้วปีนี้ว่าพูดง่ายๆปีนั้นน่ะจะไม่ทำแล้ว
จะไม่ทำ จะเว้นเลย
เพราะมันเป็นใบแก้ว
แล้วก็เลยลูกชายเขาว่า เพราะเดี๋ยวหนูจะลองคู่นี้ พอลองไปได้แค่20 วันเท่านั้นเอง
20 วัน
อ่ะสวยใบ
คือหลังจากฉีดคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
คู่นี้20 วัน
20 วันใบ
ใบเปลี่ยนเลยใบเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็ใบอ่อนที่ออกมาจะใหญ่และหนา
เปลี่ยน ที่
ก็ว่ากันจริงๆแล้วลูกสะใภ้จะถ่ายใบแก้วเก็บไว้อวดคนอื่นยังถ่ายไม่ทันอ่ะ
อ๋อ
มันถ่าย
คือไม่คือหลังจากฉีดไปครั้งแรกเนี่ย
ฮะ
คือไม่ได้เก็บภาพไว้หรอกเพราะมันก็คือพูดง่าย
ไม่ได้เก็บ ก็
ยังไม่เชื่อเท่าไหร่
ยังไม่เชื่อไง
ยังไม่เชื่อเท่าไหร่
ใช่
ก็ลองใช้ลองดู ทีนี้พอปรากฏว่า จะถ่ายภาพไอ้ใบแก้วที่เก็บไว้สักหน่อย
ไม่มีแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
หลังจากฉีดไอ้นี่ไปคือใบนี้กลับมาเขียวสวยหมดเลย
ฮะ กลับมาเขียวสวยเลยแล้วใบ
จะหาใบแก้วไอ้ใบเหลืองให้เห็นก็ถ่ายก็ไม่มีแล้วใช้ครั้งเดียวไหม20
ยาว ไม่มี ไม่มี
วันเนี่ย
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว20 วัน
พอทดลองไปแล้ว
ครับ
พอได้20 วันเห็นออกมาอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ
ก็สั่งมา35ชุดพอใช้35หมดเอา35ซ้อนมาอีกชุดนึง
สอนไม่คือก็คือใช้ตลอดต่อเนื่อง
ฮะ ฮะใช่
คือตั้งแต่ครั้งแรกมาปุ๊บพอเห็นว่าใบมันกลับใบมันฟื้นสภาพได้
ฮะ
จากเหลืองๆแย่ๆคือจะไม่เอาแล้วเนี่ย
ใช่
มาเขียวตอนนี้มีความหวังเลยคือ
มีความหวังใช่เขาบอกว่า
ต้องทำแล้ว
แพงอ่ะหนูไม่กลัวแล้วเพราะ
แพงหนูไม่กลัวหรอก
แต่ขอให้เป็น
ขอให้มันดีจริง
ของดีอย่างเดียว
ของดีจริงเขาแพงไม่กลัว
แล้วก็บอกว่าเป็นไงบ้างที่ฉีดแล้ว
ครับ
มันเป็นของแท้นะไม่ใช่ของอย่างนั่นอย่างที่เขาใช้กันอย่างนู้น
เห็นว่า4แปลงเนี่ย เขาทำแบบไม่ให้ออกพร้อมกัน
ไม่ออกพร้อม แปลงนี้
ก็คือทีละแปลงทีละแปลงทีละแปลง
แปลงนู้น
เพราะว่าเดี๋ยวทำไม่ทัน
ไม่ทันทำไม่ทัน
อ๋อ นั่นก็คือตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆเถอะว่าลูกชายพี่เนกเนี่ยมีลำไยขายตลอดแน่ๆ
ตลอดฮะตลอด
ใช่ไหมพอลาดสารในช่วงนี้
ใช่
เขาเริ่มใช้ตั้งแต่ช่วงไหน
ช่วงเมื่อ ปีที่แล้วก็
ช่วงไหนของลำไยช่วงไหนของลำไยพี่เนก
ลำไยนี่จะเป็น เมื่อทำใบเสร็จแล้วก็
ทำใบเสร็จ
ลาดสาร
ทำใบเสร็จแล้วแล้วก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
ใช้คู่หูมาตลอด
ใช้มาแล้วในพอถึงตอนไหนอ๋อก็คือพอใบมันสวยเต็มที่
ฮะ
ใบแก่เต็มที่
ฮะ
ก็เลยราดสาร
ลาดสาร
อ๋อเขาจะทำแบบนี้เพื่อที่ให้ มันออกไล่ๆกัน
ฮะ
หลังจากราดสารแล้วปุ๊บใช้ต่อเนื่องขนาดไหนยังไงมาใช้อีกทีเมื่อไหร่ยังไง
ก็ประมาณ20อ่ะ
ประมาณ20 วันก็จะฉีดพ่นครั้งหนึ่ง
ฮะ
แล้วอัตราส่วนที่เขาใช้ลุงพี่เนกทราบไหม
ใช้ก็1,000น้ำ1,000 ลิตร
น้ำ 1,000 ลิตรกับ
แล้วก็ คู่หูเราหนึ่ง
คู่หู 1คู่1ชุด
ชุด ใช้แบบนี้มาตลอด
แปลงนี้นี่กี่ไร่ยังไงทราบไหม
แต
พี่เนก่
ทั้งหมดนี่นะมันจะตก60 กว่าไร่
อ๋อทั้งหมดคือ4แปลง
ไม่ใช่แปลงนี้แปลงนี้
เฉพาะแปลงนี้แปลงเดียว60 กว่าไร่
ฮะ 60 กว่าไร่
โอ้เฉพาะแปลงนี้แปลงเดียว60 กว่าไร่โอ้
แปลงเดียว นะ
แล้วรู้ไหมว่าเขาฉีดพ่นครั้งหนึ่งเขาหมดกี่ชุด
8 ชุดอะ
8ชุด
แต่ละครั้ง
60 ไร่เนี่ยจะฉีดพ่นประมาณครั้งละ8ชุด
8 ชุดมันก็ 8,000 ลิตร
8,000 ลิตร
ฮะ พอทีนี้พอผลผลิตออกมาจะเก็บได้ไม่แตก
ครับ ไม่แตก
ฮะ
ลูกไม่แตก
ไม่จะแตก
ผิวจะสวยนี่ยังมันยังขยายได้อีกนะเนี่ย
ยังขยายได้อีก
ใช่ไหม
แต่ทีนี้เมื่อปีที่แล้วแตกหมด แ
คือขนาดนี้แตกหมดเลย
ตกหมดเลย
แตกหมดเลย
เหลือพวงหนึ่งไม่กี่ลูก
เหรอ
ฮะแต่ปีนี้มาพอมาใช้ของเราไม่มีเลย ไปดูได้เลย
ไม่มีแตกเลย
ไม่มีเลย
นี่แล้วยังเหลือที่จะขยายได้อีกนะ
แล้วยังเหลืออีกด้วย
แปลงนี้พี่เนกเห็นบอกว่าอีกกี่วันเก็บ
อีกประมาณ5 วัน
อีกประมาณเอ้าทำไมจะเก็บไวจัง
5 วันนี้คือว่าแผงเขากำหนด
อ๋อแผงเขากำหนดมาอ๋อเพราะว่าแปลงนี้เขาตกลงขายไปยังไงขายแบบไหนยังไง
ขาย 32เหมาใบ
อ๋อแปลงนี้ลูกชายเขาเหมาใบขายไปตั้งแต่ตอนที่เป็นใบแล้ว
ฮะ ฮะเป็นใบขายไปแล้ว
อ๋อในราคา32
ทีนี้แผงเข้ามาเห็นใบเหมาเลย
เข้ามาเห็นใบปุ๊บเหมาเลยราคา 32เลย
ฮะเหมา ฮะ
แล้วถาม
แล้วช่วงนั้นน่ะลำไยมันแค่20 กว่า
อ๋อ ในช่วงที่เขามาเหมา
ในช่วง
ราคามันจะประมาณ20กว่าบาท
ฮะ
เราก็เอ้ยเขาเห็นใบเขาเหมาบอก32แล้วก็โอเคใช่ไหม
ฮะ ใช่
เพราะ60ไร่นี่จะกี่ตันก็ไม่รู้ล่ะ
มันก็ได้หลายตันนะ พอมันครึ่งไงมันแบ่งครึ่ง
ปีที่แล้วได้ไหร่ ครับ อ๋อแบ่งครึ่ง
นะแบ่งครึ่งทางนู้นลูก
ปีที่แล้วรู้ไหมพี่เนกรู้ไหมว่าฝั่งนี้ได้ไปประมาณเท่าไหร่
ปีที่แล้วได้ไม่เยอะ
ได้ไม่เยอะ
มันแตกเยอะ
แตกเยอะได้ไม่เยอะ
ได้เยอะ
ประมาณทักกี่ตันกี่ยังไงว่ามันแตกเยอะ
ปีที่แล้วมันได้แค่10 ตันเองอ่ะ
10 กว่าตันนะรวมแตกไหมหรือไม่รวมแต่คือขายในราคาแตกๆอะ
ฮะ แตก ที่เหลือ ที่เหลือ
ที่เหลือจากไม่แตก
ฮะ ที่เหลือ
ที่เหลือจากไม่แตกได้ประมาณ10 กว่าตัน10 กว่าตันแต่วันนี้
เออ แล้วก็เป็นหินเยอะ
ปีนี้ เป็นหินเยอะปีแล้วเป็นหินเยอะ
เป็นหินเยอะ
แต่ปีนี้พี่เนกตามสภาพที่พี่เนกเห็น ได้คาดการณ์กันบ้างไหมพ่อลูกได้คาดการณ์กันบ้างไหมว่าจะประมาณสัก
ชุดนี้ก็ตก
ฝั่งเนี้ย
ประมาณ35 ถึง 40 ตัน
เดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อนหยุดตรงนี้ก่อนหยุดตรงนี้ก่อนพี่เนกหยุดตรงนี้ก่อนไอ้แปลงเนี้ยส่วนนี้ปีที่แล้ว
ฮะ ประมาณ ฮะ
แตกไปเยอะ
แตกเยอะ
เหลือขายได้ประมาณ10 กว่าตัน
ฮะ
แต่ไอ้แปลงนี้แหละ
ใช่
แปลงเดิมนี่แหละหลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์มาประมาณปีเศษๆเนี่ย
ฮะ ใช่
นะประมาณเนี่ยคือใช้มาตลอดต่อเนื่อง กะประมาณแล้วแปลงนี้น่าจะ
อยู่ที่
35 ถึง 40 ตัน
ถึง 40 ฮะ
35 ถึง 40 ตันครับท่านผู้ชม
เพราะมันไม่มีเสียหาย
มันไม่มีเสียหายใช่ไหม
อืม ฮะ
นี่ถ้าเกิดว่า
อืม
ไอ้คนเหมาเนี่ยเขาไม่เหมามาก่อนนะเขากำหนดวันมาเก็บเขากำหนดวันมาเก็บไม่งั้นยังขยายได้อีกครับ
ก็กำหนด ขยายได้
ดูผิวแล้วเนี่ย
ยังได้อีก
นะ ยังไปได้อีกครับ
ใช่
ดูผิวของเขาเนี่ยมันไปได้อีกไซส์เซยมันไปได้อีกเลย แต่ก็ทำไงได้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของไปแล้ว
ใช่
เขาเป็นเจ้าของลำไยไปแล้วเราเป็นเจ้าของต้นอยู่
นั่นเลย
ใช่ไหมเราขายตกลงไปแล้ว
ใช่ เดี๋ยวก็มาดูกัน
เสียดายนิดๆนะแต่ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ใช่ไหมสวนอื่นยังมีนะแล้วแปลงอื่นยังมีแล้วปีหน้าเราก็ยังแต่เนี้ยเรารู้แล้วเพราะลูกชาย
ฮะ ใช่
ตอนนี้ลูกชายกับลูกสะใภ้เชื่อคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้หรือยัง
เชื่อแล้วตอนนี้เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
เชื่อแล้ว เชื่อแล้วก็เรื่องปุ๋ยทางดินยังไง กับแปลงนี้
ปุ๋ยทางดินตั้งแต่ปีที่แล้วใช้หกครั้ง
ตั้งแต่ปีแล้ว 6 ปีที่แล้วเนี่ยคือใช้6
ปี
ครั้ง6 รอบ
ฮะ หกรอบ ปีนี้ลดมาเหลือสี่รอบ
ลดเหลือ4 รอบ
ฮะ
ปริมาณในการใส่แต่ละครั้งเท่าเดิม
เท่าเดิม
แต่ลดจำนวนรอบลง
ลด ฮะ ลดรอบลง
โอ้รอบละก็รอบประมาณกี่กระสอบ
แล้วก็ รอบหนึ่งใช้ ครั้งหนึ่งอ่ะเป็นหมื่นอ่ะ
ใช้ครั้งนึงเป็นหมื่นกี่กระสอบไม่รู้
ต่อครั้ง ก็ตกประมาณเราๆสัก เป็น20
ตันได้ไหมตันหนึ่งประมาณครั้งละตันแหละแปลงนี้เฉพาะแปลงนี้ใช่ไหมหรือทั้งหมด
ได้ได้ ได้ ใบเนี้ย
เฉพาะแปลงนี้
ฮะ
ก็ประมาณครั้งละตัน
ฮะ
ปกติแล้วปีที่แล้วรอบปีที่แล้วก็คือ ใช้6 ครั้งก็ประมาณ6 ตัน
6 ตัน
6 ตันแต่ปีนี้ใช้ไป4 ครั้งก็ประมาณ 4นะแต่ลดไปแน่ๆเลยก็คือ
4 ตัน ลด ลดไปสอง
2 ครั้งแล้วก็คือไม่ต่ำกว่า2
ฮะ
ตันแน่ๆ
ลดไปสอง
แต่ผลผลิตได้มากกว่าเดิม
ได้มากกว่า
ชัดเจนมาก
ได้ฟังมากกว่า
กะด้วยสายตาประมาณแล้วพี่เนกบอกไม่30ช่วงอยู่ในช่วง35ถึง40
ฮะ
ตันแน่ๆ
ฮะดูป่ะ
แต่ปีแล้ว10 กว่าตันครับ
10 กว่าตันเพราะมันแตกเกลี้ยงแตกหมดเลย
มันแตกเกลี้ยงนะตอนนี้สม
อืม
บูรณ์ทั้งใบสมบูรณ์ทั้ง
ลูก
ผล อีกอันหนึ่งที่พี่เนกบอก แปลงนี้เรื่องของ ยาฆ่าแมลงแล้วก็ยา ไอ้พวกกันโรคป้องกันโรคอะไรต่างๆเป็นไง
คือตาปีที่แล้วอ่ะกันฆ่าแมลง
ฆ่าแมลง
แล้วก็ใช้ยาลา
ยาลา
แต่ปีนี้ไม่ได้ใช้เลย
ไอตัวยาฆ่าแมลงเนี่ยไม่ใช้เลยเหรอ
ไม่ได้ใช้เลย
แล้วแมลงอื่นมันมีไหมที่มันมาเป็นตัวกวนให้ผลลำไยเนี่ย
อ่ อย่างปีนี้ยังเพี้ยแป้งก็ไม่มี
เพี้ยแป้งก็ไม่มีก่อนหน้านี้มีไหมก่อนหน้าที่ใช้คู่หูเนี่ย
ที่ มี ที่เมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้มี
แมลงอื่นมีไหม
แมลงอื่นก็มีเพี้ยกระโดด
เพี้ยกระโดดมี
อ่า นี่ก็ใช้น้อยอ่ะ
พอมาใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แล้วปุ๊บเนี่ย
อ่า ใช้น้อย
ปรากฏว่าไอ้พวกนั้นอะไอ้พวกฆ่าแมลงไอ้พวกอะไรยากันเพี้ยแป้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยใช้น้อยลง
อ่า ใช้น้อย
ที่สาเหตุที่ใช้น้อยลงเพราะ
เพราะว่ามันทนทานต่อโรค อย่างเงี้ยใคร
คือมันไม่มีแมลงมาไม่มีเพี้ยแป้งให้เห็น
ไม่มี ไม่มีเพี้ยแป้งไม่มีเลย
ไม่มีเพี้ยแป้งเลยเพราะฉะนั้นก็เลยลดการใช้
ไม่มี มัน
ยาฆ่าแมลง
ลดเยอะ
ยาลาอะไรลดลงไปเยอะเลย
ลด ลดเยอะ
โอ้โหปุ๋ยก็ลด ไอ้พวกเคมีทั้งหลายที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพก็ลด
ก็ล ดเยอะ
แล้วแต่ คุณภาพผลผลิตคุณภาพของต้นไม้เพิ่ม
มันเพิ่มขึ้นทั้งใบทั้งลูก สวยขึ้น
มันไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้พวกนั้นเพราะว่า
ฮะ ไม่ต้อง
คือมันสมบูรณ์อ่ะมันไม่มีแมลงไม่มีโรคมาเบียดเบียนอ่ะ
ฮะ
ถูกไหมเราก็ไม่ต้องใช้พวกนั้น
ใช่ คอของมันที่ว่าเมื่อเปรียบเทียบปีที่แล้วกับปีนี้มันผิดกันคนละอย่างเลย
ผิดกันเลย
ผิดกันตึงว่าพอถึงเวลานี้แตกหมดเนี่ยมันผิดไปอย่างแล้ว
ครับ
ฮะ
จากที่แตกเยอะแยะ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 นี่เป็นไม่แตก
อืม อืม ฮะ ไม่แตก ไม่แตกเลยทั่วสวน
ไม่
อืม
แตกเลยทั้งสวนเลยไม่มีแตกเลยไม่มีแตกให้เห็นเลย
ไม่แตก ฮะ ไม่มีเลย ไม่มีเลย
แถมยังจะขยายได้อีกดูจากผิวแล้วนะครับ
ฮะ ยังขยายได้อีก
ยังขยายได้อีก
อืม ไผ่ก็สวยขึ้น ไผ่แก้วไม่มีไม่มีเลย
แล้วเห็นบอกว่าต้นนี้ล้มไปเยอะเลยเนี่ย
เพราะน้ำหนัก
น้ำหนักของลูก
ฮะน้ำหนัก
แล้วเจอพายุซ้ำก็ไปอีก
ลมมันแรงแต่ว่าไม่ถึงก็ว่าที่ล้มอ่ะต้นมันก็เสียหายแต่ลูกมันยังไม่เสียหายเพราะว่า
ลมมันแรง ที่ล้ม ลูกไม่เสียหาย
มันยังลงมาแตะอยู่ ลูกยัง
เพียงแต่ว่าต้นล้มเพราะน้ำหนักด้วยแล้วก็เจอลมมากระแทกซ้ำอีกทีแต่สภาพลูกยังอยู่
ฮะ ฮะ ใช่ ยังอยู่
นะครับยังอยู่ครบยังสมบูรณ์ดี
เพราะ น้ำหนักมันเยอะ
น้ำหนักมันเยอะ
ต่อต้น
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวผมจะคอยดูว่าไอ้ที่พี่กะ 35-40 ตันเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเถอะผมว่ามีเกินแน่
เดี๋ยว
นะเพราะลูกมันจะมีน้ำหนักขึ้น
ใช่
นะหลังจากการใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้อ่ะ
น้ำหนักจะดีขึ้น
ท้ายนี้พี่เนกท้ายนี้ก็คืออยากให้พี่เนก
ฮะ
ฝากท่านผู้ชมหน่อยว่า เอ้ยใครที่ ยังไม่เจอกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนแล้วก็เวอร์แพนไคโตซานให้พี่เนกฝากนิดนึงครับ
คือทุกคนที่ว่าเป็นชาวสวนทุเรียนหรือว่าเป็นชาวสวนลำไยขอให้มาใช้ตัวนี้เราจะเห็นคุณค่าของคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ ว่าให้เราลองใช้ดู
ครับ
ฮะเพราะ
ยังไม่ต้องเชื่อเรา
ยังไม่ต้องเชื่อแต่ให้ลองใช้ดูแล้วก็คุยกับต้นไม้เอง
ให้คุยกับต้นไม้เอง
ว่า
ว่าไอ้คู่เนี้ย
มันดียังไง
มันดีจริงมันดีจริงไหมใช่ไหม
ฮะ คือให้ไปเถียงกับต้นไม้กันเอง
ถูกต้องถูกครับ
<laughs>
นี่ก็ครับก็คือถึงแม้จะไม่ได้ทำเองนะครับพี่เด็กแต่ก็เป็นคุณพ่อของเจ้าของสวนแล้วก็ติดตามสวนของลูกชายโดยตลอดแนะนำให้ลูกชายใช้มาปีไม่ยอมใช้จนเกิดปัญหาต้นเกิดปัญหาเนี่ยถึงกับอ้าว เอาลองใช้ดูก็ได้ใช้ดูแล้วก็ใช้ทิ้งไปเลยใช้ดูชุดมีคาอยู่2ชุดก็ใช้หมด2ชุดไป
ใช่แล้วก็จะไม่เอาแล้ว
แล้วจะไม่เอาแล้ว ปรากฏว่าพอ20วันปุ๊บจากใบเหลืองๆมันกลับมาเขียวพรึบหมดจะหาถ่ายใบเหลืองๆเพื่อที่เก็บภาพไว้ดูไม่ทันแล้ว
ไม่มีแล้วอ่ะ
แล้วผลผลิตครับไม่ธรรมดาไม่ผลผลิตอย่างที่พี่อเนกบอกปีที่แล้วฝั่งนี้แตกเยอะแยะไปหมดเลย
แตกหมดเลย
จะ จะได้ประมาณ10กว่าตันแต่ปีนี้พี่อเนกดูแล้วปุ๊บฝั่งนี้จาก10กว่าตันขึ้นมาถึง 35-40 ตันแน่ๆแต่ผมคิดว่าน่าจะมากกว่าแน่นอนนะครับท้ายนี้นะครับก็ ทางบริษัท World Class Innovation แล้วก็คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อเนกมากที่เปิดสวนมาให้เราได้ถ่ายทำลำไยดีๆลำไยสวยๆสภาพดีๆนะครับผลงานของคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ว่ามันช่วยเกษตรกรลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้อย่างไรนะนี่คือความชัดเจนต้องขอขอบคุณพี่อเนกมากนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากครับ
ครับ นะท่านผู้ชมครับ สิ่งนี้คือ เสียงจริงจากกลุ่มของเกษตรกรทุกๆคลิปที่เราถ่ายทำความชัดเจนบอกอยู่แล้วครับว่ายังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อใครทั้งสิ้น แต่ขอให้ท่านไปคุยกับต้นไม้ให้ท่านดูที่ต้นไม้ครับว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้สารเพิ่มประสิทธิภาพเวิลด์แพนแล้วก็เวิลด์แพนไคโตซาน มันช่วยเกษตรกรดีอย่างไรนะครับใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้กับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับสำหรับวันนี้ผมตะลุยทุ่งกับลุงอัดต้องขอกราบลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปเจอกันสวนใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ